One, two, three, come on!
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับพบกันอีกครั้งกับพรรธน์พลคนรากหญ้า วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อกันนะครับกับรถไถนั่งขับนะครับที่อู่ช่างไก่วังดินครับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะครับ ไปดู3คันนี้ที่ช่างไก่ เร่งให้กับลูกค้านะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 90% แล้วนะครับ นะ 90% แล้ว เนี่ยดูตามที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือใบมีดดันดินหน้านะครับ ใบมีดดันดินหน้านี่ก็เสร็จแล้วนะฮะ นี่คันนี้ก็เสร็จแล้ว คันนี้ก็โอเคเสร็จแล้วนะครับคันนี้จะยาวกว่าเขานะครับเพราะว่า มีเครื่องปั่นไฟอยู่ข้างหน้านะฮะ คันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วเอาเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะเริ่มต้นที่คันนี้ก่อนเลยนะฮะ คันนี้ที่ผมบอกหลายครั้งแล้วว่า เจ้าของจะรีบเอาไป ไถนานาปรังทำนาปรังนะ นี่เจ้าคันนี้ พื้นนี่ก็ปูเรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นปูเรียบร้อยแล้ว สำหรับทางด้านหลังนี่ก็ นี่คือชุดยกผานไถหลังนะครับ ชุดยกผานไถหลังก็จะเป็น ประมาณนี้ช่างไก่บอกว่า ทำสูตรใหม่อีกแล้วนะครับทำสูตรใหม่ สามารถที่จะเลื่อนได้นะครับเนี่ย เลื่อนได้ เมื่อกี้ช่างไก่เลื่อนให้ผมดู ถอดออก ถอดออก นี่ ถอดออกได้นะครับ แล้วก็เลื่อนได้ เลื่อนได้นะครับ เลื่อนได้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานี่ก็ล็อกไว้ไม่ให้ออกไปนอกนี่เห็นไหมฮะนี่ ถ้าเราจะมาทางนี้ ก็ย้ายตัวนี้มาไว้ฝั่งคันนี้นะฮะ นี่ก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะปัดซ้ายเวลาเราจะปัดซ้ายหรือว่าปัดขวานะครับไถสามารถที่จะ ปรับได้นะฮะ นี่คือชุดไฮดรอลิกหลังนะครับท่านผู้ชม นี่อะไรสายกระบอกไฮดรอลิกก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับนี่ตำแหน่งติดตั้งของกระบอกไฮดรอลิกนะ เชื่อมมากับทาง เจ้าคันนี้นะครับ นี่เชื่อมมากับตรงนี้ ที่ช่างไก่ทำ พื้นเหล็กไว้หนาๆตรงนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชม คันนี้น่าจะ วันนี้หรือวันพรุ่งนี้ก็คิดว่า ช่างไก่จะ เข้าไปอัดสายไฮดรอลิกนะครับสายไฮดรอลิกนี้ ราคาไม่เท่ากันนะครับท่านผู้ชมทั้ง3คันเนี่ยมองดูเลยว่าราคาไม่เท่ากันคันนี้น่าจะแพงนะครับเพราะว่ามีระยะยาวนะครับระยะยาว ของสายไฮดรอลิกจะยาวกว่าคันนี้จะแพงกว่า ทุกคัน เพราะว่าการอัดสายไฮดรอลิกนี้ทางร้านนี่เขาคิดเป็นเมตรนะครับคิดเป็นเมตรเป็นเซนติเมตรเลย เขาไม่มีการเผื่อให้นะฮะ คันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
นั่นนะ งดทีเดียวเลย เดี๋ยวกู้ตังค์
เดี๋ยว รถสีทอง ล้อสีทอง ครับวันนี้ก็ นำล้อยางรถไถ มาที่อู่ช่างไก่แล้วนะครับ ไหนๆมาแล้วก็เดินดูสักหน่อย ทั่วหน้าไปถึงไหนแล้ว โอ้โหใส่ ผานแล้วครับใส่ผานดัน ผานใบมีดแล้วใส่ใบมีดดันหน้าแล้ว ใบมีดดันดินหน้าแล้ว เรียบร้อย ทดสอบเดี๋ยวก็ทดสอบวิ่งได้แล้วเนี่ยโอ้ปูพื้นด้วยปูพื้นเรียบร้อยแล้วด้วยครับเห็นไหม ไม่ได้มาวันเดียว โอ้คันนี้รู้สึกว่าจะแจ๋ว เสร็จเร็วคันนี้
เราทำแล้วนี้
ทดลองวิ่งยังคันนี้
ยังไม่ได้
นะ อ๋อ
ทำแล้วนี้ เรียน ทำแบบใหม่
ทำแบบใหม่อีกแล้ว
เรียน นี่มาเสียบกับเรื่องนี้
อ๋อล็อกไว้ เฉพาะคันนี้คันเดียวลูกทุกคัน
ทุกคัน
ทุกคันนะ
เหมือนกันหมด
โอ้เนี่ยนี่
ตัวต่อไปจะทำเนี่ย มันดึงง่ายดีออกพละเขาไม่ได้ใส่เขาก็ออกมาได้เนาะ
อ๋อ นี่ฮะ
มันง่าย
สูตรใหม่สูตรใหม่ สูตรใหม่สร้างไก่วังดิน
ถ้าเกิดเขาไม่ได้แจ้ปุ๊บเขาออกมาได้
นะ อ๋อสามารถลากเทรลเลอร์ได้นะ
ลากคันเลอ
อ๋อ
คุณก็ลากได้
อันนี้ก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม
นี่
ฮะ
เอาไว้ลากคันเลอร์อันนี้ไว้ใส่พาด พวกพาดปุ๊บ
ใส่คาด อ๋อไล่ตัวเนี้ย
ไว้ลากคันเลอร์
เราไม่ต้องลากอันนี้ก็ได้เราลากอันนี้ก็ได้เนอะ
มันจะขาด
ฮะ
มันจะหักมัน
อ๋อ
แล้วนั่นปัด ก้อนคะน้า นี่
2 in 1
นี่ก้อนคะน้าเด็ด ยาวคะน้าปุ๊บตรงไหนเลย
อันนี้ไอ้ตัวนี้ล็อกไว้เนาะ
ล็อกไว้แล้วเพื่อมันดูดออกมาข้างนอก
ล็อก
ง่ายก็ละ
ง่ายๆสไตล์ช่างไก่ <laughs> นี่ดูเกียร์คันนี้นะครับ นี่เกียร์คันนี้ ใส่ง่ายใส่ง่ายดี โอ้โห มันเบามือดีฮะคันนี้ใส่เกียร์เบา เบามือดี สำหรับเจ้าคันนี้นะครับนี่คันนี้ที่ผม ตามไปหายาง เอามาใส่สองคันนี้นะครับเนี่ย นี่สองคันที่โครงอยุธยาแท็กเตอร์กับโครง ทะเลทองเนี่ยนะครับ สองคันนี้ครับต้องซื้อยางใหม่ ผมซื้อมาแล้วครับนี่ แหละคู่นี้แหละที่ผมไปซื้อมาจาก พิจิตรเมื่อวานนี้นะครับที่ร้านช่างเสียน้อยนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชม คันนี้ใส่สายพาน คันนี้ใส่สายพาน สายพาน ปั๊ม ไฮดรอลิกแล้วนะครับคันนี้ใส่สายพานปั๊มไฮดรอลิกแล้ว คันนี้ก็ใส่แล้ว คันนี้ก็ใส่แล้ว แต่ว่าคันนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าคันนี้ต้อง ความยาวไม่เหมือนกันอันนี้จะสั้นหน่อยหรือยาวหน่อยก็ไม่รู้นะ อ๋อรู้สึกคันนั้นจะยาวนะครับ คันนี้สั้น ช่วงสั้นนะครับแต่ว่าใช้สายพานยาวนะครับ โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม กับรถไถนั่งขับนะครับ โดยฝีมือของช่างไก่วังดิน ถ้าท่านผู้ชมหรือ FC ท่านใดที่ชมแล้วอยากจะได้เป็นเจ้าของนะครับก็ สามารถที่จะ มาชมก่อนก็ได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสอบถามราคากันก่อนก็ได้ นะ สนนราคาคันนี้นะครับก็อยู่ที่ 55,000 นะครับการทำของช่างไก่ก็คือ ราคา 55,000 ภายในก่อนสิ้นปีนี้นะครับ เนี่ยนะครับโดยที่เจ้าของรถก็นำโครงมาให้แบบนี้นะครับเนี่ย จะติดล้อก็ได้จะติดล้อยางก็ได้หรือว่าจะติดล้อเหล็กก็ได้นะครับ ถ้าติดล้อเหล็กถ้าท่านไม่เปลี่ยนล้อยางท่านก็จะได้ล้อเหล็กกลับไปนะครับถ้าท่าน ติดล้อยางมาท่านก็จะได้ล้อยางกลับไปแต่สองคันนี้ครับติดล้อเหล็กมาแต่ทางเจ้าของเพิ่มเงินอีกนะครับ เพิ่มเงินอีก 5,500 นะครับ ได้ล้อยางที่ผมไปเอามาเมื่อวานนี้นะครับราคาล้อยางก็เหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้ถ้าท่านผู้ชมดูคลิปนะครับก็ ช่างน้อยหรือว่าเสียน้อยนะครับก็บอกว่าปีใหม่นี้ก็อาจจะราคาก็จะอาจจะขึ้นแล้วนะครับอาจจะขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นถ้า ท่านใดที่สนใจนะครับตัดสินใจเร็วๆนะครับเพราะว่าทั้งเหล็กทั้ง ยางก็ขึ้นราคานะครับลงราคาอย่างเดียวก็คือข้าวนะครับ <laughs> ข้าวเปลือกครับลงราคา โอเค ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าสวัสดีครับ